จ๋า
ตรงข้ามกันอ่ะ
จ๋า
เนี่ยมาดูมาดู
ว่าว่าไง
หนึ่งนี่
เอาจ้าเอา
หนึ่งนี่
ไหน
เนี่ยหนึ่ง
เอาเอาใหม่ใหม่เอาหนึ่งคือ
สอง
อ่า
สอง สามนี่สามหลัง
สามหลังเนี่ย สามหลังหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่ข้างหน้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซ้ายสุด
หนึ่งสายสุด
สองตรงข้ามกับสองไอ้ตรงข้ามกับหนึ่งสองอ่ะ
อ่าส อ่าสองตรงข้ามกับหนึ่งสามเออถอย
สามดึงเข้าตัวหน่อยหนึ่ง
อ่าดึงสามดึงเข้าตัวหน่อยหนึ่ง
ถอยเดินหน้า
ถอย
ถอยเดินหน้า
มาชิด ชิดขวาแล้วเดินหน้าโอเค สุดยอดครับท่านผู้ชม ดูครับ มีกระจกส่งด้วยมีไฟด้วยมีแตรด้วยครับ เปิดไฟดิเปิดไฟดิ เราเปิดไฟไหนบีบแตรดิ อ่า ถอยรอบหนึ่งบีบแตร คิดเองทำเองทุกอย่างครับ สุดยอด เกียร์กระปุกเกียร์ต้นเบรกอ่ะเบรกไม่อยู่เราก็เปลี่ยนกระปุกเบรกใหม่ ให้
ชอบทางนี้
อย่างนี้ดีกว่าใช่ปะ มองเห็นไกลกว่าใช่ปะ เออ มีกระจก นี่ท่อก็ท่อก็ปรับใหม่ครับ กันหน่อย นี่ เชื่อมมา ดูดูสารรูปตัวเองหน่อยดิ นะดูสารรูปตัวเองหน่อยเออ มีอะไรคุยกับท่านผู้ชมนะ
ไม่มี
มีนะ
ให้ดูเอา
คอยดูเอา ว่าทำได้ไหม หลังคาก็ไปดัดเอง ขอบคุณช่างศักดิ์ โมดิฟาย ขอบคุณน้องบัสปากแดงขอบคุณน้องหนุ่ม ขอบคุณน้องเอกขอบคุณ ทีมงานบูล้างผาน B
เดี๋ยวพี่
บี แอล พี ทุกท่านขอบคุณ น้องเอกฮีโร่นะครับที่วิ่งอะไรขอบคุณพี่ออสเชียงคงขอบคุณพี่อาจารย์จ๊อบขอบคุณพี่สันติขอบคุณพี่ทอง และก็หลายท่านนะมาช่วยครับ ขาดไม่ได้เลยครับทีมงาน ออฟรถนะครับบูล้างผานครับเนี่ยดูครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับเดินทางกับ คอกวัวชินโจพรุ่งนี้โดยน้องบีมโคราชแล้วขอบคุณน้องบีมนะครับโคราชอ่าขอบคุณเพื่อนดุลเพื่อนดุลนะครับเพื่อนดุลลาลีครับทีมงานรถสไลด์ นะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณหนุ่ยน้องหนุ่ยครับ ประสานงานน้องหนุ่ย หนุ่ยทรัพย์บุญชัยครับ ช่วยประสานงานกันหลายคนครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่ใครที่ไม่ได้เอ่ยนาม สำเร็จลุล่วงไปโดยดีครับ เป็นต้น
ล้อไม่ขยับหน้าหลังใช่ไหมพอเปลี่ยนบูทแล้ว
ครับ อ่าครับ นี่ทำได้ทุกอย่างครับ ตอนแรกให้ตัว
ล้อวิ่งเดินหน้าเดิน
ใช่ นิ่มขึ้นสวัสดีครับ ขอเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดี